นี้แล้ววันนี้มันเป็นการอัปเกรดอะเดมันเป็นการอัปเกรดจากการ์ดจอ 4060 กลายมาเป็น 4060 Ti เรียกได้ว่าน่าจะเป็นปิดกล่องซีรีส์ 5600G ดังนั้นเครื่องนี้ 26,490 จาก iHAVECPU ฮะ CPU เรายังคงเหมือนเดิม AMD Ryzen 5 5600G การ์ดจอวันนี้กลายเป็น 4060 Ti งั้นเกมแรกครับ The Last of Us Part 1 Full HD นะ ปรับ High ครับ พอเป็น Full HD ครับ โอ้โห อันนี้กิน CPU นะคุณเสือครับ นี่การ์ดจอวิ่งไม่เต็มนะ มีอาการแต่ว่าถ้าใครที่ไม่ซีเรียสนะ ผมมองว่า frame rate ยังอยู่ในค่อนข้างสูง แต่ถ้าอยากให้สูงกว่านี้นะ คุณต้องอัปเกรดตัว CPU 2K Ultra เปิด DLSS Balance เปิด Frame Gen พวกกดไป 150 เฟรมแบบนี้คุยไม่รู้เรื่องแล้วครับ 2K กดไป 100 กว่าเฟรมตรงนี้ 160 เฟรม 2K 155 160 เฟรม 2K ปรับ High DLSS Balance เปิด Frame Gen ปรับ High หมด Ray Tracing เต็มหลอดทุกอย่างไซโค 2K ฮะ อันนี้คือแบบนึงไม่ได้ไลฟ์พอดี 2K DLSS Balance เปิด Frame Gen อันนี้ 2K มา 85 เฟรม อันนี้คือ Full HD ครับ เนี่ย 110 เฟรม 115 เฟรมใช่ปะ112 เฟรมใช่ปะคุณเสือ 120 เฟรม 110 เฟรมตรงนี้เบื้องต้น ต่อไปครับ Hogwarts 2K เปิด DLSS Balance เปิด Frame Gen ปรับ High on High กูจี๊ดไว้เสือกูจี๊ดกูจี๊ดกูจี๊ดเอาน้ำมาดักกูที จี๊ดจี๊ดเลย อันนี้จี๊ดจริง โห ได้ 2K แกทำฉันเขินนะฉันจะตอบแกยังไง Modern Warfare 2 Multiplayer 2K Extreme เลยเฮ้ยเสือภาพโคตรสวย 2K Extreme DLSS Balance นี่ 2K นะ 130 เฟรม เฮ้ย ใช้ได้นี่หว่าเสือดูดิ แล้วมุมมองเราปรับเป็นแบบนี้ได้ด้วยอะโคตรโหดอะโคตรเท่อะแล้ว Full HD กี่เฟรมเฮ้ย Full HD คุณเสือ Full HD พวกกดไป100อ๋อเสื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 อ150 เฟรม โอ้โห150 155 เฟรม 160 เฟรม ได้เป็น Full HD อันนี้คือพลังดิบที่ Full HD ครับ สูงอยู่ดีครับคุณเสือครับ พวกกดไป 110 นะ ถือว่าสูงนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าถามว่าเล่น Warzone อย่างเดียวเนี่ย ผมว่าจอ Full HD 144 Hz เนี่ยจบเลย อ่ะ Spider-Man ที่ Full HD แล้วกัน DLSS Balance เปิด Frame Gen Ray Trace Very High Ray Trace Very High ร้อยเท่าไหร่วะเสือที่ Full HD นะ Full HD นะ 117 125 เฟรมครับ เฮ้ย เฮ้ย เอาดีเสือ เสือ เสือ Full HD เอาจัด Full HD เอาจัด Full HD มาจัด Very High ถ้าปิด Frame Gen ล่ะโหหายไป 50 เฟรมนี่แหละ 40 ซีรีส์มันไม่ใช่มันไม่ดีเว้ย นี่คือ Frame Gen เว้ย นี่คือการปิดเปิด Frame Gen เว้ย 77 เฟรม 77 77 เฟรม อันนี้คือปิด Frame Gen นะ God of War 2K Ultra ครับ 2K Ultra ครับ DLSS Balance โอเค 9 โอ้โห 96 เฟรม 90 เฟรม 94 เฟรม 90 เฟรม 2K Ultra 105 เฟรมตรงนี้ อันนี้อะไรวะ Apex 2K ปรับสุดอ่ะเฮียรู้มืออ่ะปรับสุดรู้มือ โอเค 2K เท่าไหร่วะ โอ้ยอันนี้สูงครับ อ่ะเสือตอบให้ก็ได้ 180 เฟรม โอ้ 2K 180 เฟรม 170 เฟรม Resident Evil 4 2K พลังดิบเปิด Ray เป็น normal ปรับสุด 2K พลังดิบครับ นี่ 2K พลังดิบนะ 76 เฟรมครับ 76 เฟรม 77 เฟรม เนี่ยไอเกมเนี้ย Resident Evil 4 อ่ะ มันจะ optimize ได้แค่นี้ Diablo 4 2K ปรับสุด พลังดิบซะ พลังดิบจะออกมา พลังดิบก็ยังสูงอยู่ดี 2K เห็นปะพลังดิบก็ถือว่าสูงอยู่ดีนะ110 กว่าเฟรม เห็นปะนี่ 2K นะ พลังดิบนะ Diablo 4 เอาคร่าวๆนะครับ 2K ครับ Very High หมดเลยนะ โอเค 2K Very High ครับคงไม่ต้อง test อะไรมากมายครับสำหรับ FiveM นี่ก็คือมันจบอยู่แล้ว 2K หลายๆคนที่เข้าใจแม่งก็รู้มือนะเว้ย 5600G 4060 Ti เนี่ยนึกออกปะแต่จริงๆแล้ว 2K มันค่อนข้างที่จะเกินไปด้วยซ้ำเห็นปะเห็นไหม 2K เนี่ย 70 เฟรม CPU เรายังคงเหมือนเดิม AMD Ryzen 5 5600G 4.4 GHz Turbo มันจะมีการ์ดจอ on CPU นั่นเอง การ์ดจอวันนี้กลายเป็น 4060 Ti แล้วก็แรมเหมือนเดิมครับ 16 GB ครับจาก Kingston Fury ครับแหมแรมคู่บุญฮะ Kingston Fury X I have CPU Mainboard เหมือนเดิม ASRock A520M HVS ตรงนี้ แล้วก็ Lexar NM620 ตรงนี้ 256 GB Read Speed 3,500 เมก Power Supply เหมือนเดิม Aerocool United Power 600 วัตต์ 80 วัตต์ไว้เหมือนเช่นเคย CPU Z เป็น 5600G ครับ with Radeon Graphics 6 Core 2 Thread Cache 16 Meg Turbo 4.4 ครับ Mainboard เป็น ASRock A550M HVS RAM 16 GB DDR4 ตรงนี้ Dual Channel นั่นเองมา 3,200 MHz RAM Kingston Chip Hynix การ์ดจอเป็น 4060 Ti กินไฟไม่เยอะ 160 วัตต์ครับผมประมาณนั้นครับ เหนื่อยครับเหนื่อยครับ 26490 ตรงนี้ฮะดังนั้นลองคิดดูดีๆครับขอให้เป็นวันที่ดีครับทุกคนผมเหนื่อยแล้วทุ่มหนึ่งละบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าลาไปก่อน สวัสดีครับ